อ่ะมาต่อกัน อี พี สาม มาคุยกันต่อ เรื่อง การคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์คอมเมนต์ที่อยู่ใน ในกลุ่มหรือว่าในในในที่ว่าในที่เราเล่น TikTok เนี่ย มีคนมาคอมเมนต์ คอมเมนต์นู่นคอมเมนต์นี่คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีนะผมบอกตรง ผมถามตรงๆเถอะ คุณใช่ส้มจริงไหม ออกตัวมาเลยส้มจริงไหม คนส้มจริงเขาจะไม่มีคำว่าอิจฉาริษยาท่านนายกทักษิณ ครับผม ยกเว้นคุณส้มปลอมตัวมาเป็นพวกกปปสเก่าที่เครียดแค้นท่านมากถูกต้องไหมเออออกตัวมาสิว่าส้มจริงเปล่าส้มจริงเขาจะอยู่ใน ส้มจริงแดงจริงนี่เขาจะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยครับ จะไม่มีการเครียดแค้นใครโกรธเกลียดใครเป็นพิเศษผมมองตรงนะ อืม เขาจะเป็นกลางๆแบบว่าเฉยๆ แต่ถามจริงไอ้พวกที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ว่านู่นนี่นี่นี่นั่นนะ ถามจริงอะส้มจริงป่ะ ส้มจริงออกตัวมาส้มจริง ถ้าเป็นส้มจริง พวกคุณก็เป็นส้มที่ไม่มีมาตรฐานไม่มีคุณภาพเป็นส้มที่แย่มากอะ เออ ผมบอกให้เลยนะ คนที่ไล่ล่านายกทักษิณไล่ฆ่านายกทักษิณ ไม่ใช่ส้มแท้จำไว้นะส้มแท้คือคนที่เป็นกลางกลาง ถ้าเกิดส้มเอาตามคุณถ้ามันส้มเหมือนคุณทุกอย่างนะคุณคิดดูอ่ะสสในกรุงเทพตั้งกี่เขต สามสิบสองเขต ถ้าเขาเอากับคุณหมดอ่ะวันนี้เขาออกมาเดินประท้วงกันหมดแล้ว อืม อ่ะขอด่าต่ออีกหน่อยหนึ่ง พูดตรงๆอ่ะ ส้มแท้เขาไม่อิจฉาริษยาคนหรอกเขาต้องรอได้ต้องอดทนรอได้ ถ้าส้มแท้มีความรู้จริงมีความคิดจริงมีสมองจริงจะต้องคิดว่าเออนายกทักษิณท่านโดนไล่ท่านโดนกระทำทั้งนั้นจากอะไรจากรัฐประหารถูกต้องไหมครับผมเออ จาก ผู้ที่มีอำนาจที่เขา ต้องการเป็นเช่นนั้นมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นใช่ไหมเออ นายกทักษิณทำอะไรที่ผิดเยอะแยะผมบอกตรงผิดแกผิดเยอะนะไม่ได้แกไม่ผิดเยอะนะ เอาหวยบนดินขึ้นเอาหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินเนี่ยแกก็ไป ทำให้พวกไอ้ เขาเรียกว่าพวกเก็บสวยอ่ะพวกแบบได้หัวคิวได้อะไรเนี่ยมันเครียดแค้นมากขนาดไหนแล้วคุณคิดเอาแล้วกันเออแค่นี้หวยใต้ดินมาหวยบนดินเนี่ยเขาก็เครียดแค้นแกแล้ว แล้วไปทำให้พวกไอ้เจ้าทรงเจ้าสัวหลายๆคนที่แบบโอ้โห เห็นแก่ผลประโยชน์อะไรเนี่ยทักษิณแกรู้ทันแกก็จัดการหมด ก็โดนไปหมดเห็นไหม ข้าวปลานาน้ำยายางเยิงเหี้ยอะไรขึ้นหมดเลย แกก็โดนประขัดผลประโยชน์จากพวกนี้ทั้งหมดยาบงยาบ้าแกปราบหมดแกก็โดนพวกเหี้ยนี้ไปขัดผลประโยชน์กับพวกเหี้ยนี้ทั้งหมดเข้าใจไหม แกถึงโดนแกถึงอยู่ประเทศไทยไม่ได้ เอาความเป็นจริงพูดกันสิ ถ้าเกิดกระทำไม่ดีจริงอ่ะผมถามจริงคนจะต้อนรับแกไหมทั้งประเทศอ่ะ <laughs> แกไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เต็มไปหมดทุกช่องทุกทางอ่ะ เอาดิเออคนแก่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว จากประเทศไทยไปสิบเจ็ดปีทุกคนลืมไหมทุกคนก็ไม่ลืมสมองมีเนี่ยไม่เคยลืม จากผมคนนึงก็ไม่เคยลืมเลยความดีของท่านเนี่ยท่านทำไว้เยอะบอกตรง ไอ้พวกเสือสเลกเสลอเสลอเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนะผมบอกตรงผมบอกเลยว่าคุณไม่ใช่ส้มแท้ คุณเป็นพวกกปปสที่ปลอมตัวมา หรือเป็นพวก ไอ โอ มาจากที่อื่น และ ไอ โอ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ของส้มแท้ด้วยส้มแท้เขาไม่อิจฉาริษยาหรอกถ้าเขาอิจฉาริษยาเขาจริงจังอ่ะเขานัดกันปั๊บสิบสาม สามสิบสองเขตเนี่ยเขาลงมาเขตละหมื่นคนเนี่ยสามแสนกว่า ประเทศไทยจะไปไหนก็ต้องเรียบร้อยดิครับวันนี้เขาก่อรัฐประหารอีกแล้ว แต่นี่ ส้มแท้เขาก็ไม่ต้องการมาทะเลาะเบาะแว้งหรอก ยกเว้นไอ้ส้มพวกคุณน่ะส้มปลอม มาจากกปปสเก่าไม่ใช่ของแท้ เหมือนไอ้ไอ้อะไรนะไอ้สออะไรนะผมเห็นนี่นะนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะเสี้ยมพยายามเสี้ยมดึงโห ดึงอ่าอ่า เสดงเสดอะไรดึงมานะโอ้โห ดึงทหารมายุ่งแล้วตอนนี้เริ่มยุ่งยุ่งดึงทหารมายุ่งแล้วเพราะว่าอนาคต ไม่มีปัญญาที่จะเอาเอาลงได้อ่ะเอาตระกูลชินวัตรลงได้นะพูดตรงเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ไม่เอาว่าไม่มีปัญญาเพื่อไทยลงได้ว่างั้นเถอะมีวิธีเดียวตอนนี้ก็คือ เรียกร้องให้ทหารลงมาช่วย ยึดอำนาจไปอีกทีนึงเลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งกี่ครั้งก็แพ้เหมือนเดิมมันแหละเฮ้ ตลอดชีวิตนั่นแหละนะ ไม่มีใครเข้าบ้าพวกคุณหรอกนะอืม โอเคฝากไว้ให้คิดไอ้พวกที่มาคอมเมนต์เนี่ยนะอย่างนี้หมดเนี่ยผมบอกตรงนะ ผมกล้าพูดฟันธงเลยไม่ใช่ส้มแท้ เป็นส้มที่เน่าที่ไม่มีคุณภาพ แถมพวกคุณนี่เป็นพวกกปปสเก่า ที่ยุแยงตะแคงรั่ว เห็นคนได้ดีไม่ได้ เห็นประเทศชาติเจริญไม่ได้อยากให้ประเทศชาติต่ำลงไปต่ำลงไปอยู่ใน อุ้งมืออุ้งตีนพวกคุณใช่ไหมบอกตรง สมองมีนะเอาไปใช้อย่างอื่นมั่งก็ได้นะ ไม่ใช่เอามาไล่ล่านายกทักษิณผมอย่างเดียวมองตรง แต่คุณไล่ล่ายังไงผมก็ไม่สนหรอกผมรักของผมสักอย่างจะกี่ปีดีดักผมก็รักเหมือนเดิม โอเคคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนี่ อี พี สามนะรู้ทันการเมือง อี พี สาม สวัสดี